ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อสุนัขจรจัดเกิดเป็นศูนย์รักสุนัขหัวหินโครงการต้นแบบบริหารจัดการอย่างมีระบบครบวงจรให้ท้องถิ่นอื่นนำไปปรับใช้ได้ติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดงานของในหลวงตอนศูนย์รักสุนัขหัวหินค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับคุณทองแดงสุนัขที่เกิดข้างคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาเขตวังทองหลางไว้เป็นสุนัขทรงเลี้ยงเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แม้เป็นเพียงสุนัขจรจัดแต่ทรงยกย่องว่าเป็นสุนัขที่กตัญญูรู้คุณและได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จำหน่ายเสื้อคุณทองแดงให้คุณทองแดงได้ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ ศูนย์รักสุนัขหัวหินสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นโครงการตามพระราชประสงค์เพื่อเป็นแหล่งพักพิงของสุนัขจรจัดในเขตเทศบาลเมืองหัวหินได้รับการสนับสนุนพื้นที่จากวัดเขาอิติสุขโตทั้งอย่างพระราชทานเงินจัดตั้งมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหินในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อใช้ดูแลสุนัขและพระราชทานเงินสมทบมูลนิธิอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันโดยมีเทศบาลเมืองหัวหินดูแลการดำเนินงาน และเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานเป้าหมายสำคัญคือการลดจำนวนสุนัขจรจัดอาทิทำหมันและรณรงค์ให้เจ้าของเอาใจใส่ควบคู่กับการดูแลสุนัขภายในศูนย์จัดแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มสุนัขโตเต็มวัยให้เลือดแก่สุนัขป่วยได้กลุ่มสุนัขโตเต็มวัยแต่ไม่สามารถให้เลือดได้ รวมถึงกลุ่มลูกสุนัขสำหรับให้ผู้รับไปอุปการะและกลุ่มสุนัขพิการเจ็บป่วย มีกิจกรรมหลากหลายอาทิทาราบำบัดเพื่อรักษาโรคและการว่ายน้ำในสัตว์ปกติยังเป็นการออกกำลังกายอย่างดี การคัดเลือกสุนัขที่มีคุณสมบัติครบเพื่อเป็นสุนัขให้เลือดของธนาคารเลือดโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหิน
ในวันนั้นเนี่ยสัมผัสได้ถึงพระเมตตาที่พระองค์ท่านมีต่อสุนัขนะครับแม้ว่าเป็นสุนัขจรจัดพระองค์ท่านก็ไม่ได้ได้ไม่ได้รังเกียจเลยนะครับพระองค์ท่านก็ทรงพระเมตตาแล้วก็ทรงพระเกษมสำราญที่จะ ให้อาหารกับสุนัขจรจัดเหล่านี้นะครับ ตัวผมเองซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานในโครงการนี้นะครับแล้วก็ผมยังคิดว่าคนที่เป็นคนรักสุนัขนะครับแล้วก็คนที่มีใจที่อยากจะคิดช่วยเหลือสุนัขจรจัดนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่และพระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบในการที่จะทรงนำพวกเราเพื่อให้เห็นปัญหาสุนัขจรจัดแล้วก็ทรงอยากให้แก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดเหล่านี้นะให้เป็นการแก้แบบครบวงจรธนาคารเลือดจากสุนัขจรจัดหลายคนเขามองว่าสุนัขจรจัดสามารถให้เลือดได้หรือเปล่ามีความปลอดภัยหรือไม่นะครับก็เรียนว่าสุนัขจรจัดเนี่ยก็สามารถที่จะให้เลือดได้ถ้าเขาปลอดจากโรคนะครับนั้นเนี่ยการที่เขาสามารถที่จะให้เลือดได้นะครับแล้วก็เลือดของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติ ที่ดีและก็ปลอดภัยให้เลือดได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับสุนัขที่มีเจ้าของนะครับที่เขาเจ็บป่วย แล้วก็รอการรับเลือดที่โรงพยาบาล
สุนัขจรจัดที่เกิดมาไม่มีเจ้าของ หรือเคยมีเจ้าของที่รัก วันนี้ได้มีที่พักพิง และเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสุนัขที่มีเจ้าของ แต่สุดท้ายจิตสำนึกความรับผิดชอบของเจ้าของ จะมีส่วนช่วยลดปัญหาสุนัขจรจัดได้ในทุกท้องที่